เนี่ยเธอเราใช้ครีมมาหน้าเรามันแล้วก็เป็นสิวอะ
อืมเราก็เหมือนกันเธอขนาดว่าเราใช้เซรั่มนะหน้าเรายังไม่ชุ่มชื้นขึ้นเลย
อืม
อืม
เดี๋ยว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 
อืม
สองคนนี้ผิวอะไรกันนะ
เราเป็นคนผิวแห้งเธอ
เราเป็นคนผิวมันอะ
จริงๆสองคนนี้ต้องสลับกันนะ ผิวมันถ้าใช้ครีมเนี่ยยังไงสิวก็ขึ้น
อืม
ส่วนผิวแห้งใช้เซรั่มอะความชุ่มชื้นไม่พอหรอกเพราะเนื้อเขามีความบางเบา
อ๋อ
ต้องนี่เลยค่ะ Classy Super Serum เซรั่มกระเจี๊ยบเขียวขวดนี้นะคะ
โอ้
เป็นเนื้อที่ออกแบบมาเพื่อผิวคนไทยโดยเฉพาะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวมัน หรือว่าผิวผสมนะคะ พอเนื้อเขาเป็นเนื้อ
อืม
emulsion ก็คือเอาครีมกับเซรั่มมาผสมกัน สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว และที่สำคัญนะคะ เหมาะกับสภาพภูมิอากาศเมืองไทยด้วยนะ
โอ้
เอาไปใช้กันเลยเอาไปเอาไป
อ่ะเราขอเราขอ
เราขอ
เอา
เราขอ
เราขอ
แย่งกัน
เราขอ
ไม่เอากลับเอากลับละอะ
เอา
อ้า
เอา ไปละ
อยากได้อะไปหาซื้อเอานะ